โดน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  ไปแล้วไปแล้ว โดนโดนโดน มีสองตัวพี่น้อง พันละ โอ้ น้ำก็ ลึกพอสมควรเนาะก็เลยถอดกางเกงออกเลย ปัง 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 หมายสวยแต่ปลาไม่ล่อง น่าเสียดายเนาะหมายนี้ มันน่าจะอยู่ในป่านู้นนะเดี๋ยวเราเข้าไปในป่า เราเข้าไปตรงนู้นดีกว่า ขึ้นต้นไม้พุ่มไม้ตรงนู้นดีกว่า มาถึงแล้วพี่น้อง หมายบนยอดพุ่มไม้เนาะ ป่ามันน่าจะล่องทางนี้นะผมว่านะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ใต้กอไผ่ฝั่งนู้นนะ ปลามันตีมันอยู่ใน พุ่มไม้ผมไม่รู้ว่ามันจะออกมาไหมนะ เสียงมันตีอยู่ในพุ่มไม้นะ อยู่แถวพุ่มไม้เนี่ยนะ อยู่ใต้เนี่ยนะ มันตีอยู่แถวๆนี้แหละแต่มันจะออกมาทางนู้นหรือเปล่านะ รอลุ้นพี่น้องรอลุ้น โดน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  ไปแล้วไปแล้ว โดนโดนโดน มีสองตัวพี่น้อง พันละ พันละพี่น้องพันละ อยู่ใต้นั้นนะ นี่นี่ผมว่าผมว่านี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยต้องซ้ำต้องซ้ำ อีกตัวหนึ่งไปนู่นแล้วพี่น้อง มีสองตัวนะตัวใหญ่นะ อยู่นี่อยู่นี่ มันโดนตรงไหนเนาะ มัดไว้ก่อนพี่น้องมัดไว้ก่อน มัดไว้ก่อนตรงไหนอ่อนๆเนาะเนี่ย ใหญ่อยู่ มีสองตัว พันไว้ก่อน โอ้ย ลองเข้ามาเกือบยิงไม่ทัน พันไว้ก่อนพันไว้ก่อน อีกตัวหนึ่งไปนู้นตัวใหญ่นะ ไอตัวนี้อยู่นี่ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะเผื่อมันล่องกลับมาเนาะ ผมบอกแล้วมันต้องออกมา นู้นนู่นอีกตัวหนึ่ง โอ้เจอแล้วเจอแล้วซ้ำเลย ซ้ำเลยพี่น้อง ซ้ำเลยดีกว่า ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ ซ้ำหมดเลย เพราะว่ามัน อยู่ติดกิ่งไม้พอดีนะ มันติดอยู่ตรงนั้นพี่น้องเห็นเห็นหัวมันนิดนึงตรงนั้นนะนะ เมื่อกี้ซ้ำไม่โดนนะเพราะว่ามันติดไอ้ กิ่งไผ่มันบังหัวมันอยู่เนาะ เราจะกดหน้าไม้ต่ำก็ไม่ได้กลัวมันถูกกอไผ่แล้วเอาออกยากนะลูกดอกนะ เดี๋ยวผมจะลงไปเอาเลยดีกว่าเนาะ มันล่องมาตรงนั้นอ่ะสองตัวนะตัวหนึ่งไปตรงนู้นตัวหนึ่งล่องมานี้ก็เลยสอย สับไกลเลยก็มาติดอยู่ตรงนี้ พยัคฆ์ รวมมิตรสวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็สวัสดีบนกอไผ่เลยเนาะ เดี๋ยวเราลงไปเอาเลยเนาะเมื่อกี้มันเข้ามาสองตัวนะ ตอนแรกมันเข้ามาตัวเดียวผมเห็นแล้วล่ะ แล้วก็ยิงตอนนั้นอ่ะไม่ได้เปิดกล้องยิงไปมันไม่โดนเนาะมันได้ยินเสียงแล้วมันกลับมาใหม่แต่เนี่ยผมเปิดกล้องมันเข้ามาสองตัวนะสองตัวนะไม่รู้ว่าไซส์กิโลนะเดี๋ยวเราจะลงไปเอาเลยเนาะ พอดี มาอยู่บนกอไผ่ผมเห็นอยู่สี่ตัวนะ ไอตัวแรกยิงไม่โดนไม่ได้เปิดกล้อง นัดที่ นัดที่สองเข้ามาสองตัว ยิงโดนตัวหนึ่งแล้วว่ายไปตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็อยู่อีกฝั่งทางนู้น มันมีหลายตัวเนาะหมายนี้เนาะแต่ว่าผมจะลงไปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาถ้าหมายแตกก็ไม่เป็นไรเนาะก็ย้ายหมายไปเรื่อยๆไป วันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีบนกอไผ่เลยเนาะไปลงไปดูเลยดีกว่า ผมนั่งอยู่บนนู้น ยิงเสร็จก็ต้องลงมา ลงมาก็ ต้องลงไปทางนี้พี่น้องไปเอาทางนี้เลย ขว้างถุงปุ๋ยไปแล้วพี่น้อง ขว้างถุงปุ๋ยไปก่อนมันรก ลืมเอากรรไกรลงมา น้ำแค่หัวเข่า โอ้โห โอ้ นอนแองแมงอยู่นะพี่น้อง โอ้ โอ้ย ไม่รู้ใหญ่หรือเปล่า โอ้ ใหญ่แม่งขอดูหน่อยดิ โอ้ยมันพันตรงนี้เอง โอ้ ใหญ่พี่น้อง ดู มันพันกิ่งนี้ผมว่าแล้วทำไมดึงไม่มา ยิงเข้าจุดสำคัญพอดีเลย โอ้โห ใหญ่ ขอซะ กรรไกรก็ลืมมาลงมาอยู่บนต้นไม้นะ โอ้โห ยิงมาจากตรงนู้นวิ่งมานี่ โอ้ยเหนียวจัง มือนึงก็ถือกล้องอยู่ ก็ลืมมาบอก ติดกล้องมาอีกอยู่บนต้นไม้อีก มุดมาเนาะมันก็ยากกว่า มาชนกล้องก็เลยถือลงมาเลย เหนียวแท้คือมันเหนียวแท้ เนาะ ผมว่าแล้วทำไมมันดึงไม่มาพี่น้อง นู้นลูกดอกปักอยู่นู่น ลูกดอกปักกิ่งไม้อยู่ตรงนู้น มันก็ดึงเชือกวิ่งมานี่เนาะ สามเมตร โอ้โห งานเข้าแล้วพี่น้อง มีดก็ไม่ได้ลงมาด้วยทำไงดี เข้านี้พอดีเลย บักลายบักลาย แกะปลาก่อนพี่น้องยาก โอ้ ตึงตึ๊บพี่น้องลูกดอก ปักอะไรกันไม่รู้ ไม่ออกเลย งานลาดแล้ว งานเข้าแล้วพี่น้อง ลูกดอกก็ไม่ออกอีก โอ้ปลาอยู่นี่ลูกดอกอยู่นู่น ใหญ่พี่น้อง สามโลได้ มันพัน โอ้ น้ำก็ ลึกพอสมควรเนาะก็เลยถอดกางเกงออกเลย ไซส์สวย สีไม่ใช่สีเขียวนะเป็นสีฟ้า มาเป็นคู่เลย ไป ลุยต่อดีกว่า มันหมานพี่น้องลุยเยี่ยม โอ้ โอ้ยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้โห โอ้หนีบมือหนีบมือ ด้านใต้ก็ยังไม่โผล่ เงียบกริบเลยพี่น้อง มาถึงหมายสองแล้วพี่น้อง ต้นยำชานี่ก็น่าขึ้นนะ ต้นใหญ่ด้วยนะ แต่เราจะไม่ขึ้นนะต้นยำฉาเราจะเข้า ตามพุ่มไม้นะผมว่าปลาช่วงช่วงนี้มันอยู่ตามพุ่มไม้นะ อากาศมันแปรปรวนเนาะ มันก็จะอยู่ตามพุ่มไม้ ลุยพี่น้อง มันหมานครับ ถึงแล้วพี่น้อง หมายนี้ผมทำเอาไว้ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วไม่ได้เข้ามาเลยนะ ที่นั่งก็อยู่ตรงนั้นแหละข้างบนนู้น ที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะ ผมว่าน่าจะเป็นเต่านะเมื่อกี้ มันว่ายลึกล่องมานู่นนะ สั้นๆนะ สั้นๆดำๆเต่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นว่ายมา ดำๆสั้นๆนะเต่าถ้ายาวๆปลา เกือบแล้ว ปลาปลาหรืออะไร เอ้า อย่าบอกว่าหลุดนะ เอ้า พันซะละ อืม อะไร โอ้อยู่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  เอ้าผมไม่รู้ยิงโดนตัวอะไรนะพี่น้อง แต่ว่าไม่น่าจะใช่เต่านะ ผมเห็นมันดำๆเนาะผมก็เลยยิงดูมันยาวๆเนาะ มันยาวๆผมก็เลยลองยิงดู น่าจะโดนหางมันนะผมว่า แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ ปลาอะไร ติดซะละ ลงอีกแล้ว อยู่ไหมเนาะเนี่ยเนาะเอาอยู่อยู่อยู่ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ใหญ่หรือเปล่า พันละ เออ ลงอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ผมว่าน่าจะยิงโดนหางมันนะ ไปลงไปเลยลงไปดูเลยดีกว่าเนาะ ไม่รู้ป่าหรือ เอาหลุดแล้ว ปะโถเอ้ย ปลากระสง เห็นดำๆ ตอนแรกก็นึกว่าเต่า ที่ไหนจะเป็นปลา ตัวเท่านี้ ไซส์สวยอยู่ ยิงโดนหางจริงๆด้วย ดำๆใต้น้ำยาวๆผมก็เลยยิงดูมันต้องเป็นปลานะไม่น่าจะใช่เต่าไอตัวแรกกับเต่า กำลังจะย้ายหมายพอดีเลย มันก็เข้ามาไซส์สวยพี่น้องเก็บปลา หายิงต่อ มันหมาน ปัง ตัวเงินตัวทองตัวเบลเลอร์เลย โอ้หมายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้ยิงเลยเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า วันนี้ได้สองตัวครับ อันนี้ตัวแรกเนาะ สายใหญ่อยู่พี่น้อง อันนี้ปลากระสงเนาะ พอได้กิน หน้าไม้ก็ ปีกค้างคาว กระบอกนี้ก็ทำเองนะ อันนี้ยางสติ๊กธรรมดานะ แรงยืดมันจะยิงนิ่มแล้วก็เด้งดี เวลายิงปลามันจะนุ่ม อันนี้ก็จะเย็บอย่างนี้นะ ผมก็จะใช้สาย พี อี เย็บเป็นห่วงแล้วก็ร้อยร้อยทบมา อันนี้เส้นหนึ่งนะห้าบาท คนงบน้อยนะ อันนี้ยิงได้เป็นเดือนนะ สำหรับคนงบน้อยเนาะ ก็มัดเหมือนเดิม ห่วงก็จะมัดแบบนี้นะ เส้นหนึ่งก็เอายางสอดเข้าไปอย่างนี้ ถ้าปีกตรงนี้ไม่คมก็มัดได้เลยนะ อันนี้ผมยังซื้อมาถูกมันมันยังไม่ได้ลบเหลี่ยมมันคมก็เลยเอาผ้ารอง อันนี้ก็ไม่ขาดนะก็ยางมัดอย่างนี้แหละ ง่ายๆนะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นห่วง ดึงยิงเหมือนเดิมทำเป็นห่วงแล้วก็สายพีเอาเข็มอะเย็บสาย พี อี สิบปอนด์สิบแปดปอนด์เย็บเอา เป็นห่วงแล้วก็ร้อย ร้อยลักษณะนี้แหละ ง่ายๆ มันมาพี่น้อง กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ